พี่เจ๊กินกินเขาอยากกินหมูสับ เอาสั่งให้เขาหน่อย เอาหมูสับค่ะ
ลูกเท่าไหร่อะคะ
เอา
10 บาท
เอาสองลูก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
วันนี้ไงอ่านแก
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อีเจ้นี่จะมากไปแล้วเจ้เจ้เจ้มากแล้ว
เที่ยวต้องอ่านค่ะใช้สายตา
ค่ะค่ะขอโทษเจ้า
ถามได้ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป พี่เจ้เจ้ไม่กินอันไส้อั่วเหรอ พี่เจ้ไม่กินน้ำหน้ากะ
ไม่เอาเผ็ด
เออไม่ต้องกินอะไรสักอย่าง
ไอ้นี่ใส่พรุ่งนี้จะหิวไหมวะ หิว
ไม่กิน เดี๋ยวกินไปหนึ่งก็อันนี้นะ
ไม่ไอเนี่ย
บะหมี่นะ เขาไม่กินเขาไม่กินเดี๋ยวเขาหากินเอง
อันนี้ขายยังไงคะ
อันกี่บาท
ห่อละ5 บาทคู่หนึ่ง10 บาท
อันละ5 บาท
เข้าภูเก็ตเลย
ก็ใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ
เข้าภูเก็ตเลย
ว่าไปเลยกู5 บาทค่ะ กูละ5 บาทเหมือนก็เจ้า คู่ละ5 บาทสี่อัน10 บาท
คู่หนึ่ง10 บาท
คู่ละ10
เพชรเพชร
พี่เจ้นี่เขาเรียกว่าตลาดอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
เขาอยากกิน เนี่ยเขาอยากกินบะหมี่เนี่ยไอ้เจ้ กินเนี่ย
อะไรคะอยากได้อะไรคะบอกมาเลย ซื้อคนเร็วใส่คนเร็วแม่ค้าตรงนี้นะ
อยากกินหมี่
ใช่หมี่ซอ มีค่ะมีค่ะที่นั่งอยู่นี่มานั่งตรงนี้เข้ามาเลยชามหมดแล้วว่าบอกเอาเต้นเนี่ยกระดาษ
เนี่ยมี
ข้างหน้าเลยยกไปข้างหน้า
อ๋อมีนู่น
ใช่
ไปนั่งข้างหน้านู่นนะลูก
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไปนั่งไปก่อนเลย อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะอันนี้เป็นข้าวแรงคุณแบบร้อนอันนี้แบบเย็น อันนั้นอร่อย
อันนี้กินแล้ว
เป็นแบบว่าแป้งผสมงาแล้วเขามีไส้กินเหมือนโมจิ10 บาทเท่านั้น อันนี้มาซื้อเหมือนกันแต่ว่ากินแล้ว
อร่อยใช่ไหมคะ
กินสองรอบแล้วค่ะ
เย้
ออกคล้ายๆกัน
ใช่ข้าว
เนี่ยเป็นถั่ว อร่อยนะคะ
เจ๊โจอันนี้ก็อยากกินอ่ะ
โอ้ยกินได้หมดทุกอย่างก่อนป้า
米干，米干。
เอา
เอามี
สองถ้วย
ค่ะมีสองถ้วย
ใส่อะไรบ้างคะใส่หมดทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างอะค่ะ
เอาไหม
เอาไม่มันมีสองน้ำเหรอคะ เอาลองใส่นี่อีเจ้เอาใส่นี่เขาเอาใส่นี่นะ เจ๊จะกินน้ำอะไร เจ๊เอาน้ำซุปเหรอ เขาลองกินน้ำกับน้ำตัวเนี้ย
มันกินแล้วเหมือนโจ๊กอ่ะง่ายๆเขาก็ใส่เส้นใส่นี่แล้วก็ผักยอดถั่วลันเตา นั่นคือยอดถั่วลันเตา
เนี่ยเอาเส้นเอาน้ำเนี่ยค่ะ โจ๊กลันเตาเหรอคะนี่เขาเรียกว่า โจ๊กถั่วลันเตาอีเจ้ อีเจ้เอาน้ำนี่เหรอ เขาเอาน้ำนี่นะ